โอ้ยยุง สวัสดีครับผมเจนสารบันเกิดคนภูวัวครับผมเนี่ยพี่น้องครับผม ยุงหลายครับผม อยู่ในป่าไม้สอดครับผม กะยุงหลายครับครับผมกะมาหาเห็ดคือเก่าเลยพี่น้องครับผม กะฝนตกไม่ได้ไปกรีดยกกรีดยางก็มาหาเห็ดคือเก่าพี่น้องครับผมกะ นี่แหละตามป่าตามดงนี่แหละครับผมเอาพี่น้องครับผมถ่ายติดตามว่าสิได้บ่ครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม เห็ดเผิ่งนกยุงครับครับผม นี่ โอ้โห มันถือฝนพี่น้องครับผม มัน อยากเละยังไง ก็บ่เละดอกครับผมนี่ ก็แข็งอยู่ครับผม เดี๋ยว นี่แต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องพี่น้องครับผม โอ้ยุงหลาย เนี่ยพี่น้องครับผม ฟ้าเช็ดเนียงคุณนะพี่น้องครับผมขั้นฝนตกใส่พี่เลือกพี่น้องครับผม ขากันใหญ่ๆเท่าไหร่ เนี่ยพี่น้องครับผม ระโงกขาวพี่น้องครับผม คุณนะ เฮ้อไข่พี่น้องครับผม คุณนะมีไข่หน่อยบาดนี่ ไข่ไงครับ เนี่ยพี่น้องครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม โอ้สีมีเสียนดินบาน เนี่ยพี่น้องครับผม พอดีเลยซ้ำนี่ เอาพี่น้องครับผมมีแต่ดอกใหญ่ๆ ไปพี่น้องครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม นี่ผม งามงาม ไปพี่น้องครับผมได้มาแล้ว เนี่ยพี่น้องครับผม เห็ดเพาะพี่น้องครับผม ไปล่างเงื่อนหมดละ นี่ครับผม หลายแท่นี่ นี่แม่เป็นขาวๆไปนี่ นี่ครับผมมันเพิ่งเกิดบางทรง นี่ครับผม เนี่ยพี่น้องผมโอ้ยบานเบิด มา คันมาแต่เช้าอย่างนี้บ่บานพี่น้องผมพอ อ่ามันยังคันฝนตกใส่เท่าใดนี่แห้ง บานเร็วครับผม สำหรับเห็ดระโงกนี่ นี่ครับผม โงกเหลือง โอ้ เมื่อเฮือนนี่บ่บานบ่เนาะนี่เนาะ เนี่ยพี่น้องผม คัน ผู้ใดต้องการเสื้อด้วยพี่น้องครับผมกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้กำลังศึกษาเฮ็ดอยู่ครับ เสื้อเห็ด เสื้อเห็ดละโงกครับผม นี่ครับผม โอ้ดอกใหญ่ครับ คันมาทันเนี่ยโอ้ย คือสิดอกใหญ่ครับผม โอ้ยันจะแยกอยู่ดอกอันนี้ก็ดี เอาแยกรถ อือหือหนาปะนี่บ่ เนี่ยครับผมได้มาแล้ว นะครับผม อันนี้ก็เอาไว้เป็นเสื้อใช่ครับผมนี่มันอันอยากเถาแล้ว อยากเปื่อยแล้วครับผม ไป เนี่ยพี่น้องครับผม อืม เรื่องงก เรื่องพี่น้องครับผมหน่อย มันอยู่ในโคก เนี่ยพี่น้องครับผม ไม่มีใครเลย นี่ครับผม โอ้ดอกใหญ่ครับ นี่เอา เดี๋ยวดอกนึง นี่ครับผม เนี่ยพี่น้องผม อันนี้เฮ็ดเจ้ผาดพี่น้องผมกินแซ่บเพื่อกัน นี่ครับผม คล้ายๆเฮ็ดบดเฮ็ดบดดินนี่แหละครับผมนี่ นี่พี่น้องครับผม แกงแซ่บเลยนี่ นี่ครับผม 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 เรื่อง เปียกน้ำ ฝนตกใส่ให้ไปแล้ว เนี่ยผมงามๆเลย คือยังซุ่มนี่หัน ทอดเฮือนย่านบานอยู่พี่น้องครับผม ที่ดินคือหลายเลยเนาะ ทอดเฮือนย่านบานอยู่ กันซ้ำนี่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม อืมยังขาวๆนี่ฮะ เสื้อเห็ดบ่นี่ โอ้ ไปพี่น้องครับผมบาทนี่ เนี่ยพี่น้องครับผม เห็ดอย่างเนาะนี่เนาะ เห็ดกอว่านี่อยู่โฮมกอไหม โอ้ผมหน่อยพี่น้องครับผม ใหญ่คักใหญ่เนี่ย อือเห็ดกอเลยพี่น้องครับผมนี่ ได้น้ำฝนมาแล้วดอกใหญ่ขนาดเลย ไปครับผมบาทนี่ เนี่ยพี่น้องครับผม อืม นกเหลือง ดอกเหลี่ยมๆงามๆพี่น้องครับผม อืม ตัวนี้คนเหยียบนี่พี่น้องครับผมนี่ เอาพูดเดี๋ยวมัด นี่ครับผม อือจังสิ มีคนเหยียบพี่น้องครับผมนี่เป็นสิ ไปพี่น้องครับผมบาดนี้ เนี่ยพี่น้องผม เราจะตกบานนี่ละเฮ้า สงสัย มันว่ายบ่หรือคนมาเอาก่อนบ่นี่พี่น้องผม อืม น่าจะดอกบานนี่ละ เนี่ยพี่น้องผม อือหือยางหน่อย ยางหน่อยเขาก็เอาเวิร์ดพี่น้องครับผม อืมขี้ดินฝนตกใส่พี่น้องครับผม ฝนตกใส่ขี้ดินลายขนาดเลย นี่ครับผมก็มีดอกแต่ว่าไข่บ่มีดอกครับผม เอาพี่น้องผมสงสัยมัน ว่ายบ่หรือคนมาเอาก่อน เอาพี่น้องครับผมไปป่านนี้ เนี่ยพี่น้องครับผม อืม สงสัยคนเอาอ่ะ คนมาก่อนพี่น้องครับผม นะ อีกขาหนึ่งอยู่เขาจะเอาเจ้าดอก เขาจะเอาขาครับผม ไป เนี่ยพี่น้องครับผม เหลือตาคนนั่นนี่ เพราะว่าเฮ็ดยังไม่ไหวอะครับผมมันจะเกิดอีกอยู่ แต่ว่าหันคนมาเอาก้อนผมมา นี่ครับผม เนี่ยพี่น้องผมอืม อืมเกิดอยู่น้ำโคกตัวนี่เกิดบ่หลายพี่น้องผม เฮ็ดเริ่มสิวายบ่ ว่ายแล้วก็ ฝนตกลงมาแล้วก็แดดๆจังหน่อยครับผม ออกอีกบาทนี่ ออกคักคือกันครับผม ถ้าออกอีกรอบนี้ก็ดี เอ้าพี่น้องครับผม ก็สุดนี้ก็ มันก็ อาจสิว่ายไปครับผมกระถาชุดไม่หาต่อไปอีกครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม มีห้อยคนกวดเอาแล้ว แต่ว่าเขาก็ให้มันบานได้ พูดพี่น้องครับผม นี่ครับ ปาด นี่ครับแง่ๆครับผม เหลือตาคุณ ครับผม ผลงานพี่น้องผมเต็ม กระตาคือเก่าพี่น้องผมไป เนี่ยพี่น้องผม เพิ่งจับเตาครับผม โอ้ยถือฝนยันเปื่อยอยู่เด้อป่านนี้ แต่ว่าก็แข็งเยอะล่ะแข็งได้อยู่พี่น้องผม เนี่ยพี่น้องผม เพิ่งนกยงไงพี่น้องผมโอ้โอ้ นี่ ให้ผงนกยงไงโอ้ยยุง กัดเลือดออกเลย อือ นี่ครับผมโอ้ยุงหลายขนาดเดียว ไงครับครับผม ไปพี่น้องครับผม เนี่ยพี่น้องครับผมอือหือพูดอะไร เห็ดก็ได้ มีผักติ้วพร้อมพี่น้องครับผม ผักติ้วก็จะเอาไปแกงครับผม แกงก็พวกเห็ด ผึ่งนี่แหละพี่น้องครับผมเห็ดผึ่งเห็ดละโงกก็บ่ได้เพราะปานใดดอกพี่น้องครับผม เห็ดมันเริ่มวายบ่หรือคนมาเอาก่อนยังวะ ครับผมก็ ยังได้อยู่พี่น้องครับผมเต็มกระตาคือเก่าพี่น้องครับผม กับเห็ดบานเห็ดบานก็สิเอาไปปิ้งป่นบ่หรือจังใดพี่น้องครับผมเอาพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับผมให้ทีมงานอีสานบ้านเกิดเนี่ย ติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม